สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ป๊อกกับมาร์กี้พาทัวร์ห้องนอนมีก้ากับมีญ่า สวยอลังการมีสวนสนุกอยู่ในห้องด้วย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ และถือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ร่ำรวยระดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้ ซึ่งได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังใหม่ ที่บอกเลยว่าสวยและอลังการแบบสุดๆสำหรับนางเอกสาวมาร์กี้ราศีกับสามีหนุ่มป๊อกภัสรกร ที่ล่าสุดทั้งคู่ได้เผยคลิปพาทัวร์ห้องนอนของลูกทั้งสองคนมีก้ามีญ่าผ่านทางช่อง YouTube Mindset TV โดยเมื่อเปิดเข้าไปดูในห้องนอนของมีก้ามีญ่าแล้ว ถึงกับต้องร้องโอ้โหขึ้นมาในทันที เพราะนอกจากห้องจะเป็นห้องพักผ่อนของลูกสองคนแล้ว ยังถูกเนรมิตด้วยการสร้างของเล่นขึ้นมาแบบจัดหนักจัดเต็มอยู่กลางห้อง จนหลายคนถึงกับบอกเลยว่าเหมือนสวนสนุกขนาดย่อมจริงๆ ซึ่งในส่วนของห้องน้ำก็ยังถูกออกแบบมาอย่างเฉพาะ ปูหินอ่อนทุกตารางนิ้วตามความต้องการของมาร์กี้เอง และในส่วนของห้องแต่งตัวก็ยังอลังไม่แพ้กัน งานนี้ป๊อกกับมาร์กี้ยังเผยว่าได้วางแผนไว้เพื่ออนาคตข้างหน้าเช่นกัน หากมีก้ามีญ่าโตขึ้นก็สามารถนำของเล่นออก และกั้นเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ได้อย่างลงตัว2ห้อง โดยตนนั้นก็เตรียมห้องน้ำและห้องแต่งตัวที่ออกแบบเหมือนกันเป๊ะไว้ในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ป๊อกมาร์กี้ยังได้บอกต่อด้วยว่าห้องนอนของมีก้ามีญ่าคือห้องที่เห็นวิวสวยที่สุดในบ้าน จะสามารถมองเห็นสวนธรรมชาติหลังบ้านทำให้สดชื่นขึ้นได้มากจริงๆ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ